แต่นี่พูดให้ลูกหลานฟังว่าต้องเอาตัวดีออกแสดงคือให้ลูกศิษย์ลูกหานละชั่วเทอมดีแล้วให้ติดดีจนได้เขาจะมีสติกําลังปัญญาของเขาเองเมื่อถึงที่สุดของเขาบารมีสังสมมรุมาแล้วดีสมบูรณ์บริบูรณ์เมื่อไหร่เมื่อนั้นก็เข้าใจเรื่องดีและตัดสินปัญหาตัวดีทั้งหมดพอดีชั่วแต่นั้นเป็นเพียงสมมุติข้ามสมมติตั้งดีตั้งชั่วเข้าสู่มหาปรินิพาน อันนี้ต้องสอนเขาติดใะก่อนไม่ใช่ว่าสอนใี้เขาทิ้งเลยสอนให้เขาปล่อยวางเลยเป็นไปไม่ได้ไม่มีในหลักคําสอนของพระเจ้าค้เจ้าผู้สอนลูกศิษย์ลูกหาแบบนี้ก็แสดงว่าผู้นั้นติดในตําราติดในคําพูดของครูบาอาจารย์ไม่ได้แยกแยะในสิ่งไหนใช่และไม่ใช่ธรรมดาเริดโลกนี่ย่อมที่จะมีชั่วมีดี จะดีโดยถถายเดียวไม่ได้จะชั่วโดยถ่ายเดียวไม่ได้ธรรมะของพุทธเจ้าสอนให้คนออกจากชั่วแล้วมาสร้างคุณงามความดีเอาอะไรเป็นเครื่องวัดคารวะเอาศีลหน้าเป็นเครื่องวัดนี่จะบอกว่ายึดมั่นถือมันในศีลเป็นไปไม่ได้มันต้องเอาตัวนี้ซะก่อนเอาคุณงามความดีเข้าวัดเราจะได้ทราบว่าชั่วก็คือผิดศีลห้าข้อคุณงามความดีห้าข้อดีก็คือคุณงามความดีห้าข้อ นี่คือคารวาญาิโยมถ้าเธอทําดีตามนั้นนั่นแหละคือคุณงามความดีของเธอถ้าเธอไม่ทําดีตามนั้นสินห้านั่นแหละคือความชั่วของพวกเธอนี่คือง่ายๆศีลินแปดก็เหมือนกันสินสิบก็เหมือนกันศีสองร้อยยี่สิบเจ็ดตัวนี้ถ้าว่าเหมือนก็เหมือนในคําว่าศีลแต่อากัปปิยไม่ใช่เพราะตัวนี้เป็นศูนย์รวม ของสติกำลังปัญญาแล้วศีลสอง้อยยิดข้อนี่เป็นศูนย์รวมของสติกำลังปัญญาเราจะมีปัญญาไม่ว่าศีลสองเข้อพระองค์บัญญัติไว้เพื่ออะไรบัญญัติให้เรายึดมั่นถือมั่นหรือว่าบัญญัติเพื่อให้เราสามารถเดินทางเข้าสู่แดนหลุดพ้นคือมังพิพันธ์นั่นแหละถ้าไม่มีทางตัวนี้จะเดินได้ยังไง มักแปดคือศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่ว่ายึดมั่นถือมันในศีลยึดมั่นถือมันในสมาธิยึดมั่นถือมั่นในปัญญาแต่ศีลสมาธิปัญญาคือทางเดินที่จะเข้าสู่เมืองพระนิพพานนี่ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าทิ้งศีลจะบอกว่าทิ้งบุญจะบอกว่าทิ้งบาปเลยถึงที่สุดมันก็ทำข้ามาเองแต่ถ้ามันไม่ถึงที่สุด บารมีสร้างไม่ถึงมันก็ตัวเองไม่รอดต้องเป็นบ้าไปต้องตายไปต้องก่อพบก่อชาติไม่มีที่สิ้นสุดในลูกจะบอกว่าจู่ๆลูกจะปล่อยวางเป็นไปนไม่ได้ต้องสร้างบุญสร้างกุศลมาแล้วสมบุญบริบูรณ์พระตถาคตเจ้าอุบัติขึ้นแล้วปับ๊บฟังเทศต่อพระพักตพะเจ้าปับ๊บใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดถึง ถ้าใครพูดแบบนี้ปั๊บแสดงว่าหมอนั้นเป็นกรรมฐานรูขี่รูเยี่ยวและเป็นกรรมฐานที่ไม่สามารถจงมักจงผลได้ต้องเวียนว่ายตายเกิดในรูขี่รูเยี่ยวที่เรียกว่ากรรมฐานรูขี่รูเยี่ยวกรรมฐานที่แท้ของพระเจ้าต้องเดินตามนี้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ถึงที่ถึงฐานเขาจะรู้เองเห็นเองของเขาเขาปล่อยวางเองของเขาเขาทิ้งเองของเขา เมื่อเขาทิ้งเสร็จจะเปรียบร้อยปับ๊บเขาจะพัฒนาเขาคืนกลับแล้วเอาสิ่งที่เขารู้เห็นสิ่งที่เขาเดินมาคือทางมักแบบศีลสมาธิปัญญาออกมาสั่งสอนโลกตามนี้ไม่งั้นก็ไม่มีสมมติที่จะสอนพทธเจ้าพราชกรทมมานี่และพวกเธอเป็นศาสนาไหนถ้าจะแยกกันปับ๊บพุทธเจ้าสอนแบบนี้เราก็ต้องทําแบบนี้ตามชาติดาเรา นี่แหละในการที่หลวงปู่ตัดสินใจออับรรพชากป็เรื่องนี้แหละคิดว่าจะมีครูมีบามีครูบาอาจารย์มีหมูมีค,มมค,มคณะผู้ทรงมารคทรงผลแต่พอนประชาะจริงๆกลับหน้ามือเป็นหลังมือไงคนละโลกคนละเรื่องจึงได้บาทได้กดเข้าป่าตั้งแต่บรรพชาได้หนึ่งเดือนไม่คบหาสมาคมกับใครอยู่รูปเดียวอยู่อย่างผาสุเกเย็นใจโดยเอาอารหรันต์เป็นเป้าหมาย เอาเมืองกวนีผ่านเป็นที่อยู่เป็นที่พักที่อาศัยตลอดอันตาการถ้าไม่สามารถทำได้ก็คือตายซะนี่หนึ่งไม่มีสองบ้านพ่อแม่วงศชาคณาญาติพี่ป้านะอาไม่มีแล้วมีบ้านเดียว ก็คือที่พึ่งที่จุดเดียวก็คือใจเท่านั้นบ้านหลังเดียวใจนั้นมีพ่อผู้เลิศในใจโลกธาตุอาศัยอยู่คือพุทธโธพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้แหละถึงเข้าพ้างปัจจบัติมันยึงเป็นอย่างนี้ได้บาตรได้ก็